พี่หมอ ทำอะไรคะเดี๋ยว
ทำไมคะ กลัวคนเห็นเหรอ เออยังไงต่อถูกปะ ถูกเหรอ ยังไงต่อนะ
然后怎么样吗？吻吗？要吻吗？
ว่าจุ๊บ
是这样吗？
พี่หมอถ้าพี่หมอมาจุ๊บเอยแบบเนี้ยต้องให้ค่าจ้างเลยนะคะ2 ล้าน 3 ล้าน
อ๋อ1 ล้าน
哦，
2 ล้าน
我给你100万、200 万、300万，
3 ล้าน
แล้วไงต่อนะ
然后呢？
คืออยากทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว แล้วก็ยังไงนะอยากไปประกาศว่า เราเป็นแฟนกัน